สหกรณ์การเกษตรหนองมากจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสาม หมู่ สอง ถนนสีคิ้วเดชอุดม ตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ได้จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน และมีทุนดำเนินงานกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยสหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจกับสมาชิก ห้า ธุรกิจ ได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจสินเชื่อ สอง ธุรกิจรับฝากเงิน สาม ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สี่ ธุรกิจรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร และ ห้า ธุรกิจแปรรูป ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการชุดที่ สามสิบหก นำโดยนายกิติชัยดวงกระโทก ประธานคณะกรรมการดำเนินการ
ครับผมนายกิติชัยดวงกระตู้เป็นประธานสหกรณ์ นะครับ ตอนนี้ก็ทางสหกรณ์ของเราทุกวันนี้ก็มีการพัฒนา ไปมากกว่าแต่ก่อนหลายนะครับ ทั้งเรื่องการจัดการสหกรณ์ฝ่ายต่างๆ เรื่องบุคลากร เจ้าหน้าที่ลูกจ้าง ก็ทำงานกันอย่างดี เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องจักรในธุรกิจรวบรวมไม่ว่าจะเป็นนะครับ รถตัก รถหกล้อดัมเคลื่อนที่ ซึ่งทางคณะกรรมการก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมาก ที่จะร่วมกับทางฝ่ายจัดการในการพัฒนาสหกรณ์ของเรา ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุดจะต้องทำสู้ต่อไปนะครับ อยากให้มั่นใจในการบริหารจัดการของคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนของสมาชิก เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้สหกรณ์ รุ่งเรืองต่อไปนะครับ
ด้วยในพื้นที่อำเภอหนองบุญมาก เกษตรกรส่วนใหญ่มีการเพาะปลูกมันสำปะหลัง เป็นพื้นที่จำนวนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ที่เป็นปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังหัวสดออกสู่ตลาดประมาณปีละกว่า ห้าแสน ตัน สหกรณ์จึงมุ่งเน้นการทำธุรกิจรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป และการแปรรูปเป็นมันเส้นสะอาด รวมทั้งการจัดหาสินค้าอันเป็นปัจจัยในการผลิตมาจำหน่ายให้กับสมาชิก และสินค้าอุปโภคบริโภค โดยคำนึงถึงคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าและราคาที่ยุติธรรม
เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ สหกรณ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน ในการจัดหาอุปกรณ์ทางการตลาด ซึ่งทางสหกรณ์ได้รับการสนับสนุนนะครับ เป็นโกดังขนาด หนึ่งพัน ตันจำนวนหนึ่งหลัง และลานตากขนาด สี่พันแปดร้อย ตารางเมตรนะครับ หนึ่งแห่ง ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ในครั้งนี้สหกรณ์ได้รับการ สนับสนุนเป็นเครื่องสับมันขนาด หกสิบห้า ตันต่อชั่วโมงนะครับ หนึ่งเครื่อง แล้วก็มีแทรกเตอร์เกียร์ลานนะครับ หนึ่งคัน ส่วนเครื่องจักรอุปกรณ์อื่นนะครับที่ทางสหกรณ์ไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับ ทางสหกรณ์ได้ทำการจัดหาโดยใช้งบประมาณของสหกรณ์เองนะครับ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์นะครับ เพื่อช่วยเหลือในส่วนของสมาชิกนะครับที่ จะนำผลผลิตมา ขายกับสหกรณ์นะครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาสหกรณ์ได้รวบรวม ผลผลิตมันสำปะหลังจากสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปเนี่ย ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าตันนะครับ แล้วก็มีมูลค่ารวมกันทั้งสิ้นประมาณนะครับ สี่สิบ กว่าล้านบาทนะครับ โดยมันสำปะหลังของสหกรณ์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะส่งขายต่อให้กับโรงแป้งนะครับ และอีกส่วนหนึ่งสหกรณ์ได้นำมาแปรรูปเป็นมันเส้นสะอาดนะครับ โดยทางสหกรณ์เนี่ย ได้แปรรูปอย่างเต็มที่อย่างจริงจังนะครับ ในปีนี้ที่จะพัฒนาผลผลิตนะครับ ในส่วนของมันเส้นสะอาดเนี่ยให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับของลูกค้านะครับที่จะต้องการมันเส้น โดยในส่วนของคณะกรรมการดำเนินการและฝ่ายจัดการของเราเนี่ยได้มุ่งมั่นที่พัฒนา มันเส้นนะครับสะอาดให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถจำหน่ายในตลาดที่กว้างมากยิ่งขึ้นได้นะครับ โดยในส่วนของประโยชน์ที่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปจะได้รับนะครับ ก็คือ มันสำปะหลังในราคาที่มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป
การพัฒนาสหกรณ์ในหลาย ๆ ด้าน เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจ ของคณะผู้บริหาร ซึ่งเป็นตัวแทนของสมาชิก กับฝ่ายจัดการ ประกอบด้วยบุคลากรของสหกรณ์ทุกฝ่าย และรวมไปถึงการร่วมแรงร่วมใจของสมาชิก ซึ่งเป็นทั้งเจ้าของและลูกค้าของสหกรณ์ ในการร่วมทำธุรกิจและกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาสหกรณ์ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของสหกรณ์อย่างยั่งยืน
ก็อยากให้สหกรณ์มี อยากให้ช่วยพวกสมาชิกที่ว่าเขาไม่มีนะไอ้ไม่มีสระน้ำอยากให้เขาจกบ่อจกสระให้มาเรื่อยๆน่ะ ก็บริการดีแหละจ้ะ จ้ะ
นะครับเราเป็นสมาชิกมาก็ใกล้จะสามสิบ ปีแล้วครับยี่สิบกว่าปี นะก็ภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับใช่ ร่วมกิจกรรมกับทางสหกรณ์อยู่เสมอ นะครับแล้วก็มีผลประโยชน์อีกมากมายเพราะว่าสหกรณ์ได้มองเห็นความสำคัญของสมาชิกนะครับก็ เยอะแยะหลายอย่างนะครับ